สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย วันนี้พบกันเช่นเคยนะคะ กับคุณครูณัฐฐานะคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องจะมานำเสนอก็คือเรื่องคำสุภาพค่ะ นักเรียนรู้จักคำสุภาพไหมคะอ่าคำสุภาพนั้นเป็นยังไงเอ่ยคำสุภาพก็คือคำที่ไม่เป็นคำที่หยาบคาย เป็นคำที่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือคำรื่นหูนั่นเองอ่าถ้านักเรียนยังไม่รู้จักคำสุภาพ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะของคำสุภาพกันนะคะ หนึ่ง ไม่เป็นคำอุทานที่ไม่สุภาพ เช่น ให้ตายห่าเธอชิบหายวายวอดแล้ว เป็นต้น สอง ไม่เป็นคำผวน ยกตัวอย่างเช่น ผักบุ้ง พุ่งบัก ไปข้อสามนะคะ ไม่มีการใช้คำที่ถือว่าเป็นคำหยาบโลน ก็คืออย่างเช่นพวกคำว่าไอ้อีขี้ อุจจาระ เป็นต้นนะคะ นักเรียน ต่อไปมาดูตัวอย่างคำสุภาพกันนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างนะ มาเรียนรู้ไปพร้อมกันกับคุณครูณัฐฐาได้เลยนะคะ และท้ายบทนั้นยังมีเกมสนุกๆให้นักเรียนได้เล่นกันอีกนะคะ ไปเรียนกันได้เลยค่ะ ขนมเทียนคำสุภาพเรียกว่า ขนมบัวสาว ขนมใส่ไส้คำสุภาพเรียกว่า ขนมสอดไส้ กล้วยบวชชีคำสุภาพเรียกว่า นารีจำศีล ขนมจีนคำสุภาพเรียกว่า ขนมเส้น แตงโมคำสุภาพเรียกว่าผลอุลิศ มะม่วงคำสุภาพเรียกว่า ผลอัมพรา ฟักทองคำสุภาพเรียกว่า ฟักเหลือง ถั่วงอกคำสุภาพเรียกว่า ถั่วเพาะ หัวปลีคำสุภาพเรียกว่า ปลีกล้วย ผักกระเฉดคำสุภาพเรียกว่า ผักรู้นอน ผักบุ้งคำสุภาพเรียกว่า ผักทอดยอด มะเขือยาวคำสุภาพเรียกว่า มะเขือช้าง ไข่คำสุภาพเรียกว่า ฟอง ควายคำสุภาพเรียกว่า กระบือ เต่าคำสุภาพเรียกว่า จิตตจุล วัวคำสุภาพเรียกว่า โค ปลาไหล คำสุภาพเรียกว่าปลายาว ปลาช่อน คำสุภาพเรียกว่าปลาหาง ปลาร้า คำสุภาพเรียกว่าปลามัจฉะ ปลา คำสุภาพเรียกว่า มัจฉา หรือมัสยา ปลาสลิด คำสุภาพเรียกว่า ปลาใบไม้ งู คำสุภาพเรียกว่า สัปปะ หมู คำสุภาพเรียกว่า สุกร หิน คำสุภาพเรียกว่า ศิลา ข้อหนึ่งนะคะ ข้อใดคือกระบือ ติ๊กตอก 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 อะไรลูกกระบือ ข้ออะไรจ๊ะ ข้ออะไรคือกระบือ คำตอบก็คือ คืออะไรเอ่ย ใครตอบได้ นักเรียนตอบได้ไหม ติ๊กตอก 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 ใกล้หมดแล้ว เวลาใกล้หมดแล้ว คำตอบก็คือ ทะแดน ควายนะจ๊ะ ต่อไป ข้อใดคือจิตตจุล อะไรลูก สุนัข เต่า ช้าง หรือเสือ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อะไรคือจิตตจุลลูก ใครตอบครูได้ ในบทเรียนก็มี อะไรจ๊ะ อะไรเอ่ย จิตตจุลคือ แทนเต่า นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ ต่อไป ข้อใดคือถั่วเพาะ มีถั่วฝักยาว ถั่วลิสง ถั่วงอก และถั่วลันเตา อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ถั่วเพาะ ถั่วเพาะ คำตอบคือ ติ๊กตอก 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 อะไรลูก อะไรคือถั่วเพาะลูก ใครตอบครูได้ ติ๊กตอกเวลาใกล้จะหมดแล้วนะ เฉลย ถั่วงอก เก่งมากค่ะ ต่อไป มีโบนัสด้วย อ่า มาเล่นเกมโบนัสกัน ติ๊ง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 เลือกอันไหนดีนะ นักเรียนเลือกอันไหนคะ ความเร็วคูณสอง แย่แล้วครู ต่อไป ข้อที่สี่ เราต้องรีบตอบแล้ว อะไรเอ่ยนาทีจำศีลคือ คือเวลาใกล้หมดแล้วนักเรียนช่วยครูหน่อย อะไรลูก อะไรเอ่ย มันคืออะไร กล้วยบวชชี ไม่ได้โบนัสแล้วแถมยังเจอ ความเร็วคูณสองอีก ข้อสุดท้าย ติ๊กตอก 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 ผักทอดยอดคือ มีผักกระเฉด ผักบุ้ง ผักตบชวาและผักกาด เลือกเลยลูก ตอบอะไรคะ นักเรียนตอบอะไรคะ ติ๊กตอก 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 ตอบอะไรลูก ตอบอะไรเอ่ย คำตอบก็คือ คือ คือ ผักบุ้ง เย้ คุณครูได้คะแนนห้าร้อยยี่สิบเอ็ดคะแนน ใครทำได้มากกว่าคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะมี เกมไว้ท้ายคลิปนะคะ ไว้ในคอมเมนต์ข้างล่าง ไว้ในข้อความในด้านล่างนะลูก ในด้านล่างคลิป นักเรียนสามารถไปเล่นเกมได้เลยนะ อ่า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้คุณครูณัฐฐาสวัสดีค่ะ